สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC น้องอุ๋งอิ๋งครับ ผมน้าโย จากช่องแชมป์ฟาร์มแพะน้องทองเพิ่มครับ บรรยากาศยามบ่าย ประมาณบ่าย 3 กว่าๆ นี่ครับ บ่าย 3 35 นาทีครับ ตอนนี้ น้องแหววเพิ่นเอาหัวอาหารมาให้น้องทองเพิ่มกับน้องทองอุไรครับ ทองเพิ่มเวลากินอาหารมักสิเอาตีนเขี่ยขันครับ ขันหัวอาหาร ทองอุไรอยู่ใกล้บ่เข้ามากินหัวอาหารเลยครับ นอนเซยเลย นั่น นั่น เพิ่นสิมักคู่เข่ากินแบบนี้ครับ ทองเพิ่ม เบิ่งความน่ารักสดใสของเพิ่นครับ ทองอุไรนี่หน้าจิ้มลิ้มครับ ถ้าเป็นคนก็สวยเลือกได้แล้วครับนี่ เพิ่นบ่มักกินหัวอาหารปานใดครับ ทองอุไร สงสัยย้านทองเพิ่มซนบ่เมื่อวาน ทองเพิ่มซนแหน่จักหน่อยนั่น เพิ่นมักเอาตีนเขี่ยแบบนี้ครับ อากาศค่อนข้างสิร้อนครับ เดี๋ยวจักหน่อยผมว่าสิเอาเพิ่นไปเข้าคอก ย้านคือฝนสิตกนะครับ ทองอุไรคือบ่มากินอาหาร นี่ครับ เพิ่นมักคู่เข่ากินแบบนี้ครับ ทองอุไรเข้ามากินแล้วครับตอนนี้ ก็ยังตื่นแหน่จักหน่อยอยู่ครับนี่ เห็นบ่าวโทนเพิ่นลงคลิปว่าน้องอุ๋งอิ๋งเพิ่นมาฮอดบ้านฮอดเฮือนเพิ่นแล้วครับ ช่วงบ่ายบ่ บ่าวโทนครับผมนี่ก็นั่งเว้าแต่กับแพรล่ะครับ เว้ากับแพรหลายกว่าเว้ากับเมียอีกครับตอนนี้ <laughs> ผมถามเลาว่าเจ้าเอาหยังเว้ากับแพร เลาก็หัวเลา บ่แม่นเว้าซุมื้อก็เว้าหลายเดือนแล้วเด้ครับบ่าวโทน เนี่ย กินแล้วก็นอน นี่ครับ มาคู่เขากินแบบนี้ครับ ฮ้อนแฮงครับตอนนี้ ย้านฝนตกอยู่ครับ ก็เลยสิเอาเพิ่นเข้าคอกแต่เว็นนะครับมื้อนี้ นั่น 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 นิสัยบ่ดีครับ ทองเพิ่ม ส่วนทองอุไร แต่มื้อวานแล้วครับนี่ นี่ครับ กินแล้วก็นอนครับ เพิ่นสดใสร่าเริงอยู่ครับ กินเก่งกินหลายครับ ครับ บรรยากาศยามมื้อแลงเนาะครับเนาะ อ่ะ อย่ามาพี้ ทองวไลครับ คือสินอนหลับนี่ครับเนี่ย อ้าว ออกกล้องแหน่ นี่ครับ อ้วนคักครับ กินหลายแฮง อยู่นี่ผมก็ดูแลให้ดีที่สุดนะครับ เท่าที่ผมสิเฮ็ดได้ครับ แพะทั้งบ้านน้องอุ๋งอิ๋ง ผมกับบ่าวโทนก็โทรคุยกันประจำครับ มีปัญหาอิหยังก็ดูแลนำกันครับ เบิ่งความน่ารักสดใสของเพิ่นครับ หน้าขาวๆ ออกสีชมพูครับ เอา เข้ากล้องใกล้ๆ มึงเอา ตื่นแหน่จักหน่อยอยู่ครับ ส่วนทองเพิ่ม นอนกินครับ บ่แม่นสบายปานหมานี่ สบายปานแพะนี่แหละครับ ของจริง ครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเนาะครับเนาะ ก็ขอให้พี่น้องสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทองครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องแชมป์ฟาร์มแพะน้องทองเพิ่มนำแหน่เด้อครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ